ฟิลเลอร์ใต้ตาต้องใช้ยี่ห้ออะไรและใช้กี่ซีซีคะจริงๆบริเวณใต้ตาแบบใต้ตาเลยนะ ไม่ค่อยแนะนำฟิลเลอร์เท่าไหร่เพราะว่าผิวบริเวณนี้มันบาง แล้วก็ไม่ได้มีแบบไขมันด้านใต้ ดังนั้นการเติมฟิลเลอร์เนี่ยจะทำให้เป็นก้อนได้ง่าย หรือว่ามีความแบบเทาๆฟ้าๆที่เขาเรียกว่า Tyndall effect ได้ ดังนั้นการเติมบริเวณใต้ตาไม่ค่อยแนะนำเป็นฟิลเลอร์นะ จะแนะนำเป็นกลุ่มแบบtightening ผิวมากกว่า อาจจะเลือกเป็นการฉีดในกลุ่ม Collagen biostimulator เพื่อให้ผิวตรงนี้ค่ะมันแน่นกระชับได้ ทีเนี้ยในเรื่องของ volume loss บางคนมีปัญหาใต้ตาลึก ซึ่งใต้ตาลึกสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือบริเวณหน้าแก้มกระดูกตรงนี้ค่ะ มันจะถอยลงไปลึกลงไปร่วมกับไขมันชั้นลึกที่มันน้อยลงฝ่อลง ดังนั้นการแก้ไขเนี่ยเราใช้ฟิลเลอร์ปรับบริเวณ midface ได้ อันนี้ก็จะช่วยให้ใต้ตาลึกดีขึ้น ส่วนผิวใต้ตาที่มันหย่อนหย่อนน่ะแนะนำทำกลุ่มกระชับผิวเหมือนที่อังได้ แนะนำไปในช่วงต้นคลิปนะคะ ส่วนปริมาณ CC ที่ใช้เนี่ยก็ขึ้นกับว่าเคสนั้นๆ volume loss มากน้อยแค่ไหน ส่วนมากบริเวณ mid face อังก็จะเติมประมาณ 1-3 cc ก็ดูเป็นเคส by เคสไปค่ะ แล้วก็รุ่นที่เลือกใช้เนี่ย คือถ้าสไตล์อังอะอังมักจะปรับแก้ในชั้นลึกก่อน ก็จะใช้ตัวฟิลเลอร์เนื้อเจลแข็งวางชั้นลึกวางบนกระดูกก่อน ประมาณ 1-3 cc แล้วก็ค่อยมาดูด้านบนอีกทีหนึ่งว่าจะต้องเติมบริเวณชั้น fat ด้วยไหม ก็ประมาณ 1-3 cc ประมาณนี้ค่ะ เพิ่มเติมว่ารุ่นที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าเติมชั้นลึกอังก็จะใช้เนื้อเจลแข็งเนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าจะเก็บงานผิวด้านบนก็จะใช้เป็นเนื้อเจลนิ่มที่ค่อนข้างกลืนกับผิวได้ดีค่ะ